จ้า มาเบิ่งไร่อ้อย มาเอาบักกอจ้ะ มาเอาบักกอแปลงนี้ไปตัดอีกแปลงหนึ่ง ปลูกบักกอปลูกอ้อยนำแต่เบิ่ง อ้อยรอตัด พันธุ์ขอนแก่นจ้ะ ว่า สูง สูงเกือบสี่เมตรอะจ้ะห้าเมตรคันนับ ยอดนำมาจ้ะ งามบ่จ้ะตั้งแต่เฮ็ดก็อ้อยน่ะ พาชม พาชมไร่อ้อย อันนี้ สวยๆจ้ะ งามคักงามแน่ รอตัดจะรอตัด สวัสดีค่ะ พามาชมกัน ขายใบอ้อยค่ะ ไร่ละร้อยขาย อ้อยรถตัดตัดเสร็จแล้วก็ขายใบต่อเลยค่ะเพื่อนๆ
ไปแล้วบัดนี้เปิดไว้แล้ว
เบิ่งกัน อ้อยเพิ่นตัดไว้ก่อนเด้อตาเนี่ยแล้วเพิ่นก็สิมามัดทีหลัง สูตร สูตร สูตรนี่สูตรของไอ้แหลม ก็คือ ตัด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 เรียงไว้แต่ แล้วเราก็สิจังค่อยมามัด เราว่ามันง่ายสั้น มุเจ้าเบิ่งเราเจ้าว่ามันสิง่ายบ่
มันย่างบ่ได้คือก็สิบ่มัดไปพร้อม มีหยัดต่อ
อ๋อ
ไปเนี่ยลุ่มเรียก
อืม
ขา
เอาตามสบายใจชอบเลยจ้ะ
ไม่เฮ็ดแบบนี้
อันนี้มันเป็นงานตามใจเจ้าของ นอนตัดก็ได้ว่าแต่แต่ตัด <laughs> นอนเว้นจากตื่นนึงยังว่าตัด